สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกำลังใจสู่ความสำเร็จค่ะ ครูเก่งสายสวรรค์ค่ะ ครูเก่งรัชนีปิณฐามาแล้วค่ะ มาพร้อมส่งต่อบอกรักให้พลังงานรักพลังงานใจดีๆกัน ทุกครั้งที่คุณได้เปิดบ้านนี้ขึ้นมานะคะ บ้านกำลังใจสู่ความสำเร็จค่ะ มาส่งต่อในเรื่องของพลังงานความรักความหวังกำลังใจพลังงานบวกค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือการสั่งจิตโปรแกรมจิตนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์การเชิญ การแบ่งปันพลังงานความรักพลังงานใจดีๆกันออกไปทั่วโลกเลยนะคะ ใครแชร์รวยค่ะ ใครแชร์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ใครแชร์มีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ ใครแชร์มีความรักสมหวังชื่นมื่นค่ะ พลังสบอดีสีส้มค่ะ วันนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรกันบ้างคะ ฝนตกไหมที่บ้านร้อนไหมหนาวไหมสภาพอากาศที่บ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่นี่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ อากาศอยู่ราวๆประมาณ สามสิบ องศานะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ใครได้รับข่าวดีบ้างคะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยกับทุกความโชคดีค่ะ สำหรับวันนี้เอาใหม่ค่ะ วันเริ่มต้นใหม่ค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ วันรับสิ่งดีๆค่ะ วันรับข่าวดี วันนี้มีลมหายใจได้ไปต่อโชคดีที่สุดแล้วค่ะ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อยู่ที่ไหนทำอะไรก็จงเบาใจสบายใจนะคะ เพราะความเบาใจความสุขความสบายใจจะนำพาความสำเร็จเงินงานสุขภาพความรักดีๆเข้ามาในชีวิตเราค่ะ โอเค ภาพชัดสัญญาณชัดไหมคะ เดี๋ยวครูเก่งขอเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ สัญญาณชัดสัญญาณใจครูเก่งนี่ชัดเจนมากๆ พร้อมส่งกำลังใจอยู่แล้ว
ไหนทำอะไรก็จงเบาใจสบายใจนะคะ
โอเค นะคะ สัญญาณชัดเจนค่ะ ภาพเสียงคมชัดมากๆเลย พร้อมส่งต่อข่าวดีกัน เดี๋ยวครูเก่งขอแชร์ไลฟ์ real time ของตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันเริ่มต้นใหม่ดีๆค่ะ ใครเข้ามาแล้วครูเก่งขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จค่ะปรารถนาสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาค่ะ ปรารถนาเงินก็ขอให้ได้เงินค่ะ ปรารถนาทองขอให้ได้ทองค่ะ ปรารถนาแห่งความรักก็ขอให้สมหวังในเรื่องของความรัก ปรารถนาในเรื่องของการงานก็ขอให้สมหวังในเรื่องของการงานค่ะ ปรารถนาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสเบิกบานใจและมีพลังอยู่เสมอค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะเมื่อวานนี้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าเรื่องดีใจเรื่องสมหวังเรื่องขุ่นมัวต่างๆ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณค่ะ มันจบแล้วค่ะ มันผ่านแล้ว วันนี้เรามาเอาใหม่ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นใหม่ รับข่าวดีกัน รับสิ่งดีๆกันดีกว่านะคะ สามหัวข้อค่ะ สำหรับกำลังใจวันนี้ที่ครูเก่งเอามาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้ สามวิธีทำชีวิตโชคดีมีความสุขแบบซ้ำๆค่ะนะคะ เอาแบบซ้ำๆเลยนะคะ เรื่องของความสุขค่ะนะ ข้อหนึ่งค่ะ ใจเบิกบานแข็งแรง จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวค่ะ ใจเบิกบานแข็งแรงค่ะ ข้อหนึ่งสองค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อวานผ่านไปแล้วค่ะ พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันณตอนนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้วันโชคดีนะคะ ข้อสาม คุณเห็นถึงความโชคดีของตัวเองหรือยังคะ สำหรับวันนี้พฤหัสบดีสีส้มนี้ คุณรู้ไหมคะ เรามีลมหายใจได้ไปต่อ เราโชคดีที่สุดแล้วค่ะนะ มาจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวค่ะ ฉุดใจตัวเองขึ้นมาค่ะ ให้มันแข็งแรง ให้เบิกบานใจค่ะ ถ้าอยากโชคดีซ้ำๆบ่อยๆนะคะ วันนี้เช็คตัวเองดูค่ะว่าใจตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง มันเศร้า มันขุ่นมัว หรือว่ามันเป็นยังไง ถ้ามันเศร้าอยู่ มันขุ่นมัวอยู่ ลองขอบคุณสิ่งดีๆค่ะ รอบตัวเรานะคะที่มีอยู่เยอะแยะมากมาย รอบตัวเราครูเก่งเชื่อว่ารอบตัวคุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แต่ณวันนี้คนส่วนใหญ่เป็นไงคะ มองหาสิ่งที่ขาดก็เลยพลาดสิ่งดีๆ พลาดเรื่องโชคดีที่ตัวเองมีนั่นเองค่ะ มาค่ะ ตื่นยามเช้าขอบคุณนะวันนี้เงินเข้า ขอบคุณนะฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณนะฉันพูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณนะวันนี้ฉันมีคนรักแสนดีแสนอบอุ่น ขอบคุณนะวันนี้ลูกเป็นเด็กดีเป็นเด็กฉลาดมีความสามารถสูงเรียนเก่งหาเงินเก่งมากเอาตัวรอดเก่งมากๆ ขอบคุณนะวันนี้ชีวิตฉันมีแต่ความโชคดี ขอบคุณนะชีวิตฉันวันนี้มีแต่กัลยาณมิตรดีๆรังไรเข้ามาในชีวิต ขอบคุณนะวันนี้เดินทางไปที่ไหนตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง ไปที่ไหนก็เจอแต่ไฟเขียวนะคะ ทางโล่งโปร่งสบายถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยค่ะนะ เห็นไหมคะว่าเรื่องราวพวกนี้เราต้องฝึกบ่อยๆ เราต้องฝึกซ้ำๆนะคะ เราต้องพูดบวกบ่อยๆ บวกเยอะๆ ให้กำลังใจตัวเอง ฮีลใจตัวเองมันขึ้นมาค่ะนะคะ การที่วันนี้ไม่ว่าสภาพร่างกายเราเป็นยังไง จิตใจเราต้องแข็งแรง จิตใจเราต้องแข็งแกร่งนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ คุณทำได้ค่ะ ผ่านสบาย ผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณกำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอนะคะครูเก่งนั่งเล่ากำลังใจนั่งส่งกำลังใจส่งความรักส่งความปรารถนาดีถึงคุณอยู่ตรงนี้ค่ะจำไว้ไม่ว่าคุณเจอปัญหาเรื่องขุนมัวนะคะ เรื่องที่เจอคนวิจารณ์เจอคนนินทาเราทำดีแล้วคนนั้นไม่ชื่นชมเราจำไว้ไม่ว่าคุณเจอเหตุการณ์ใดๆครูเก่งเป็นอีกหนึ่งคนที่เจอแบบเดียวกันกับคุณค่ะ วันนี้ถ้าคุณรักตัวเองมากพอไม่ว่าผู้คนรอบข้าง คนรอบข้างจะเห็นดีหรือเห็นงามกับเราไหมนะคะ วันนี้มันไม่สำคัญ เพราะเรารักตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราคิดว่าสิ่งที่เราทำนะ เราทำดีที่สุดแล้ว เราจะไปต่อกันค่ะ สิ่งที่เราทำดีต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ต้องเบาค่ะ ต้องสบายค่ะ คุณงามความดีที่คุณทำเหมือนที่ครูเก่งมาแบ่งปันกำลังใจอยู่ตรงนี้ ครูเก่งคิดว่าสิ่งที่ครูเก่งทำ อ้าว ครูเก่งไม่เดือดร้อน อ้าว เพื่อนร่วมโลกบนบนใบเนี้ยนะคะ ไม่เดือดร้อนในสิ่งที่ครูเก่งพูด เพราะครูเก่งกำลังสื่อสารถึงพลังงานบวก เพราะครูเก่งกำลังสื่อสารถึงเรื่องของพลังงานภายในตัวเอง คุณเห็นพระพุทธรูปไหมคะ ทำไมคุณเคยสงสัยไหมคะพระพุทธรูปทำไมถึงไม่มองตรงท่านจะเหลือบมองลงมาข้างล่างแบบนี้เห็นไหมคะเนาะก็เพราะว่าให้ฝึกมองตัวเองค่ะนะคะให้ขัดเกลาตัวเองให้มองตัวเองเป็นหลักหลายๆคนนะคะเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็หาว่าคนนั้นทำเราหาว่าพี่ป้าน้าอาทำเราเพื่อนทำเราลูกทำเราสามีภรรยาทำเรากลั่นแกล้งเราสารพัดนึกแท้จริงแล้วเป็นไงคะบางทีคนอื่นไม่ได้ทำร้ายเราเท่ากับความคิดของตัวเองที่ทำลายจิตใจตัวเองค่ะจริงๆบางคนเขาไม่ได้เอ่ยถึงคุณแต่ความคิดของคุณนะคะโอ้โหระแวงไปหมดเลยเคยเป็นไหมคะครูเก่งเคยเป็นนะทั้งๆที่บางครั้งบางทีเนี่ยนะคะชีวิตเราเอ้ามันก็ไม่ได้ดูขาดแคลนอะไรเอาจริงๆนะคะอ่ะพอมันไม่ขาดแคลนปุ๊บมันขาดแคลนก็คือเรื่องของความคิดบวกนั่นเองค่ะนะจริงๆครูเก่งเป็นคนคนนั้นเมื่อก่อนนี้นะคะไม่รักตัวเองโหยหาแต่ความรักจากผู้อื่นค่ะอยากให้แฟนมารักอยากให้พี่ป้าป้านะอามารักอยากให้ลูกรักนะคะสิ่งหนึ่งที่ขาดก็คือการรักตัวเองการเคารพตัวเองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเปลี่ยนได้นะครูเก่งเปลี่ยนได้ทุกคนก็เปลี่ยนได้รักตัวเองพูดบวกเกี่ยวกับตัวเองชื่นชมตัวเองให้กำลังใจตัวเองค่ะวันนี้ใครไม่ให้กำลังใจคุณมันไม่เศร้าเท่ากับคุณไม่ให้กำลังใจตัวเองใครไม่บอกรักคุณไม่เศร้าเท่าคุณวันนี้ไม่บอกรักตัวเองใครไม่ขอบคุณคุณไม่เศร้าเท่ากับวันนี้คุณไม่ขอบคุณตัวเองค่ะจงขอโทษบอกรักขอบคุณให้อภัยตัวเองในทุกๆวันเพราะวันนี้สุขสันต์วันเกิดใหม่วันนี้มันคือวันเริ่มต้นใหม่ของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะเมื่อวานจบไปแล้วค่ะวันนี้เอาใหม่ปรุงใหม่ค่ะให้แซ่บให้นัวก๋วยเตี๋ยวนะคะที่เรากินชามที่เรากินปรุงเองค่ะนะคุณให้คนอื่นมาปรุงมันไม่ถูกใจเท่ากับเราปรุงเองหรอกค่ะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ปรุงให้แซ่บนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความโชคดีสวยสดใสค่ะคุณต้องปรุงเองนะคะวันนี้ครูเก่งก็เริ่มที่จะปรุงนะคะด้วยพลังงานของคำขอบคุณทุกครั้งที่ตื่นลืมตาขึ้นมาปรุงทันทีเอ้ามีชีวิตอยู่ต่อนี่นะมีชีวิตได้ไปต่อนะคะโชคดีมากเลยขอบคุณลมหายใจขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรงอยู่ขอบคุณปากที่ยังแบบพูดบวกได้ขอบคุณปากของเราที่กินอาหารทานอาหารมื้อเช้าเนี่ยนะคะยังได้รสเปรี้ยวเค็มหวานมันอยู่นะคะขอบคุณหูที่ยังได้ยินเสียงตัวเองที่ชัดเจนอยู่ณตอนนี้ขอบคุณสายตาที่มองเห็นจอมือถือนะคะขอบคุณสายตาตัวเองที่มองไปทางไหนก็เจอแต่พลังงานบวกนะคะเนี่ยคือมันขอบคุณจิตวิญญาณทุกอย่างเลยของตัวเองทุกครั้งที่ตื่นลืมตาขึ้นมานะคะแล้วไปต่อกันกิจกรรมยามเช้าของคุณคืออะไรนะคะตื่นยามเช้าอาบน้ำสดชื่นแจ่มใสเบิกบานใจมีพลังเอ้ามีแต่เรื่องโชคดีขอบคุณน้ำหรือยังคะอาบน้ำเมื่อไหร่ยังกับอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ยังกับอาบน้ำมนต์นะคะน้ำอมฤตน้ำอมฤต <laughs> น้ำอมฤตมานะ ยังกับอาบน้ำอมฤตนะคะ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เอ้าอาบน้ำอยู่ขอพรพระแม่คงคาค่ะ อาบน้ำอยู่เงินเข้าอาบน้ำอยู่มีคนรักแสนดีแสนอบอุ่น อาบน้ำอยู่ลูกเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารัก โอ้โห อาบน้ำอยู่เงินเพิ่มขึ้นเงินเหลือเฟือ อาบน้ำอยู่โอ้โหหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง พูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เดินทางไปที่ไหนปลอดภัยทุกเส้นทางเจอแต่ไฟเขียวมีแต่คนรัก ผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาสดีๆให้งานดีๆ มีลูกค้าที่ดีซื่อตรงกับเรา มีกัลยาณมิตรที่แสนดี เกิดมาเป็นที่รักของทุกคนทุกคนรักฉัน มันอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกนี้ฟีลนี้ขณะที่อาบน้ำขัดเกลาตัวเองค่ะทำให้ได้นะคะ จริงๆใหม่ๆมันเหมือนฝืนแหละ มันฝืนอยู่แล้วไม่ว่าคุณทำอะไรใหม่ๆนะคะ ลองฝึกฝืนตัวเองดูค่ะนะหรือใครจะพูดคำว่าลองขัดเกลาตัวเองก็ได้นะคะ มันมีหลายๆคำพูดแหละที่คุณจะใช้นะคะ อย่างฝึกฝืนนี่ครูเก่งก็เคยใช้นะคะ การที่เราวันเนี้ยเราทำอะไรตามใจหลายครั้งที่ครูเก่งทำอะไรตามใจแล้วมันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันมันไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีอ่ะนะคะ สังเกตเวลาเราอยากด่าใครแล้วเราด่าออกไปโพล่งอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้เป็นไงคะ โอ้โห มามองว่าตัวเองเลวร้ายทุกข์ใจเศร้าใจขนาดนั้นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นน่ะ พอทำไปแล้วมันไม่สบายใจนะคะ มันก็เลยต้องเอาใหม่ละนะคะ อ่า คิดก่อนพูดค่ะนะ ไม่ใช่พูดก่อนคิด เมื่อก่อนอาจจะพูดก่อนคิดอย่างเงี้ยนะคะ มันมานั่งนึกเสียดายภายหลังอย่างเงี้ย เหมือนกันกับการบอกรักผู้คน ลูกหลานครูเก่งเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเยอะแยะมากมายยังไม่ได้บอกรักกันเลยนะคะ คือเมื่อก่อนเราหวงไง หวงคำพูด หวงคำชื่นชม หวงคำอวยพร มันหวงไปหมดซะทุกอย่างค่ะ พอเป็นไงคะ เอ้า ชีวิตแต่ละคนมันไม่ได้เป็นอมตะนี่นะ มันมีวันที่หมดอายุ มันมีวันที่จะตายจากโลกนี้ไปวันไหนก็ไม่รู้ เราไม่รู้ครูเก่งไม่รู้วันตายนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะตายวันไหน ไม่รู้ว่าตัวเองจะตายวันไหนนะคะ ก็เลยต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด อยากบอกรักใครบอก อยากขอบคุณขอโทษให้อภัยใครนะคะ จงรีบทำค่ะ เพราะไม่คิวเราก็คิวเขานะคะ ความตายบางครั้งบางที คุณอาจจะมองเป็นเรื่องน่ากลัวอัปมงคลไม่น่าพูดจริงๆแล้ว ถ้าใครเข้าใกล้ธรรมะความตายมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนต้องไปค่ะ เกิดมาเพื่อตายจากโลกใบนี้ไปค่ะ จริงๆ เกิดมาเพื่อขัดเกลานะคะ เกิดมาเพื่อชดใช้สิ่งที่เราเคยทำไว้ ทำแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องจากไปจากโลกใบนี้ จากเป็นจากตายต้องจากแน่นอนค่ะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปรุงตัวเองใหม่ดีกว่านะคะ ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่นะตอนนี้มันดีอยู่แล้ว ศรัทธาในสิ่งดีๆที่คุณทำ เคยได้ยินคนที่แบบชอบพูดว่า ทำดีไม่เห็นผลสักที ทำดีไม่ได้ดีสักที เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรม เคยได้ยินคำพูดพวกนี้ไหมคะอ่าครูเก่งประจำนะคะ ประจำเลยนะคะ คนรอบข้างนี่แหละชอบใช้คำพูดแบบนี้นะคะ ครูเก่งคิดว่าเออการที่เราได้มาเรียนรู้อ่าทั้งครูบาอาจารย์ทางโลกทางธรรม ณวันนี้มันทำให้เรารู้ว่าเออ ด่านเคราะห์หรือวิบากกรรมที่เราเจอต่างๆอ่ะนะคะ เราต้องขอบคุณ จริงๆ เราต้องขอบคุณค่ะ ถ้าวันนี้ใครเข้าใกล้ธรรมะคุณจะรู้เลยนะคะ ว่าคุณจะต้องรีบขอบคุณเพราะเขาเข้ามาเพื่อให้เราได้ผ่าน นะคะ เรื่องของบททดสอบต่างๆ ความเศร้าใจ ความเสียใจต่างๆ นานาที่มันเกิดขึ้นกับเรา ขอบคุณที่เข้ามาเพื่อให้ฉันได้เคลียร์ มันเร็วมันช้ากฎแห่งกรรมมันแม่นยำค่ะทุกคนเนาะ ไม่ว่าใครทำอะไรไว้ ครูเก่งเองก็เช่นเดียวกัน ครูเก่งทำเรื่องดี สิ่งดีๆก็ย่อมเข้ามาในชีวิตครูเก่ง ครูเก่งทำเรื่องไม่ดี ก็ไม่มีใครมารับแทนครูเก่งได้ นอกจากตัวครูเก่งเอง ครูเก่งจะต้องรับนะคะ จะเร็วจะช้าแค่นั้นเอง คุณก็เช่นเดียวกันค่ะนะ ไม่ว่าทำสิ่งใดๆนะคะ วันนี้อนุญาตให้กรรมทำหน้าที่นะคะ หรือใครทำอะไรกับเรา อนุญาตให้กรรมทำหน้าที่ หน้าที่ของเราคือสร้างเหตุดี วาสนาใหม่ กรรมใหม่ พูดบวกต่อไป ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจผู้คนได้ ให้ค่ะนะ ยิ่งให้ยิ่งได้ เคยได้ยินไหมคะ ไม่ว่าคุณจะให้ในโหมดไหน วัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทานนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้ในโหมดไหน ทุกสิ่งทุกอย่างคือกฎแห่งกรรม มันจะย้อนเข้ามาหาตัวคนที่ทำแน่นอนนะคะ อ่า วัตถุทานก็คือให้เงินให้สิ่งของค่ะ ใครให้ได้ ใครขยายบุญได้นะคะ ให้เลยค่ะ นะ จริงๆนะคะ ธรรมทาน สิ่งที่ครูเก่งกำลังให้ค่ะ ความหวังกำลังใจแชร์บทความธรรมะต่างๆนะคะ แชร์ธรรมเป็นทาน นี่คือสิ่งที่เราให้ได้ ให้แล้วเราสบายใจจงให้ค่ะ นะ อ่า ครูเก่งก็ร่วมให้เช่นเดียวกันเนี่ยกำลังใจตรงนี้ก็เป็นธรรมทาน กำลังใจให้ทุกคน ได้ยินได้ฟังแล้วสู้ๆนะ เดี๋ยวเรื่องนี้ก็ผ่านไป เดี๋ยวเรื่องนี้ก็จบไป บททดสอบที่คุณเจอ เอาจริงๆนะ มันเป็นคำพูดที่ซ้ำซากมากๆ คำพูดพวกนี้ แต่คุณได้ฟังเมื่อไหร่คุณรู้สึกดีไหม เอาจริงๆครูเก่งถามหน่อยนะคะ รู้สึกดีไหมคะ กับคำพูดที่ว่าสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวมันก็จบไปนะนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้ก็ผ่านไป เธอทำได้นะ ผ่านสบาย ง่ายทุกเรื่องนะคะ ถ้าคุณแบบเป็นคนที่ ยอมแพ้อะไรง่ายๆ วันนี้ไม่มีทางที่เราจะมาเจอกัน คุณก็คือคนที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่ง คนเก่งคนหนึ่ง คนดีคนหนึ่ง คนฉลาดคนหนึ่งนะคะ ที่วันนี้เราผ่านบททดสอบมาต่างๆนานา แล้วมันต้องมาเข้ามาอีกไหม มีเข้ามาแน่นอนค่ะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะ ตราบใดที่เรายังต้องใช้ชีวิตกับคน ยังต้องหายใจร่วมกันอยู่บนโลกใบนี้นะคะ มันเจอบททดสอบแน่นอน หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนเข้ามาในชีวิตเราแน่นอนนะคะ จริงๆหน้าที่เราผ่านให้ได้ เคลียร์ใจแล้วไปต่อ อะไรที่คุณแบกไว้ มันหนักก็ลองวางมันลงค่ะ ปล่อยวางมันลง หาที่พักผ่อนให้ตัวเอง หาที่สบายใจให้ตัวเอง ความสุขความสบายใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณต้องหาจุดที่ทำให้คุณรู้สึกดีให้ได้อะครูเก่งไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจุดที่ดีที่สุดของคุณคืออะไร แต่ถ้าจะเป็นครูเก่ง บางครั้งครูเก่งไปวัดครูเก่งสบายใจค่ะ บางครั้งครูเก่งเนี่ยนะคะ ก็เนี่ยแบ่งปันเรื่องกำลังใจเนี่ยครูเก่งก็สบายใจ รู้สึกดี บางครั้งครูเก่งเล่นกับน้องหมาที่บ้าน ครูเก่งก็สบายใจ ให้อาหารปลาที่บ้านครูเก่งก็สบายใจ จัดบ้านมุมนั้นมุมนี้ให้มันลืมเรื่องราวต่างๆ ก็สบายใจนะคะ อ่า ไปดูหนังบ้างนะคะ กับครอบครัวกับเพื่อนบ้าง ไปทานข้าวทานกาแฟกับเพื่อนบ้านคาเฟ่บ้างนะคะ ไปถ่ายรูปวิวสวยๆมุมสวยๆนะคะ แล้วแปะเรื่องของกำลังใจ แปะเรื่องของคำอวยพร มันทำให้เรารู้สึกดีได้ บางทีครูเก่งนั่งอยู่บ้านเนี่ย ดูรูปเก่าๆที่ตัวเองเคยไปเที่ยวสถานที่ตรงนั้นตรงนี้ มันก็ทำให้เกิดความสบายใจความสุขได้ คุณต้องหาจุดที่กลมกล่อมให้กับตัวเองนะคะ อ่า มันต้องฮีลใจอ่ะ มันต้องรักษาบาดแผล นะคะให้กับตัวเองนะวันนี้ไม่ว่าคุณจะได้รับคำพูดดีๆจากครูเก่งจากครูบาอาจารย์จากคนที่คุณรักนะคะจากใครก็ตามแต่ถ้าคุณนะคะไม่ฉุดใจตัวเองขึ้นมามันก็ไลฟ์บอยค่ะมันก็ไร้ประโยชน์อ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นนะคะคุณต้องฮีลใจตัวเองนะคะขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันจริงๆนะคะวันนี้การที่ทำอะไรเหมือนเดิมผลลัพธ์เท่าเดิมค่ะครูเก่งเป็นคนหนึ่งที่เคยคิดลบเป็นคนหนึ่งที่แรงมาแรงกลับตบมาตบกลับค่ะผลลัพธ์ที่ได้ชีวิตมันไม่เปลี่ยนแปลงค่ะมันไม่มีอะไรดีมันไม่อะไรเปลี่ยนแปลงเออณวันหนึ่งเราว่าวันนี้ไอ้ชีวิตทำไมมันไม่ไปหน้าไม่มาหลังเออเราต้องเปลี่ยนความคิดนี่นาเราต้องเปลี่ยนคำพูดเราต้องเปลี่ยนการกระทำนี่นะนะคะมันถึงจะดีขึ้นจนมาอยู่ณจุดนี้แหละค่ะจนมาเจอคนดีๆเช่นคุณนี่แหละค่ะนะคะเอาจริงๆนะกัลยาณมิตรเช่นคุณคุณไม่ทำให้ครูเก่งเดือดร้อนนะคะคุณไม่มาทำให้ครูเก่งขุ่นมัวจิตใจครูเก่งก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรแล้วนะคะเราเป็นเพื่อนกันค่ะนะเราเป็นอะไรที่เหมือนกันไม่งั้นมันฟังกันไม่ได้นะคะไม่งั้นเราไม่แบบเออมาเจอกันอะนะคะทางโลกออนไลน์ตรงนี้นะคะใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ภูมิใจในตัวเองคุณก็คือเพชรเม็ดงามค่ะคุณคือของดีที่หายากนะคะคุณเก่งเช่นเดียวกันที่ผ่านบททดสอบต่างๆนานาจนเรามาเจอกันณวันนี้ไม่ใช่ธรรมดาที่เราจะมาเจอกันได้แม้จะผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์ก็ตามทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะใครชอบฟังธรรมหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชบ้างนะคะไปฟังได้เลยหลวงปู่ชาสุภัทโทคนหนึ่งที่ครูเก่งชอบฟังแล้วก็ท่านววิชระเมธีครูเก่งก็ชอบฟังนะคะแม่ชีสันสนีนะคะหลายๆคนที่ทางธรรมที่เราชอบนะคะอะไรที่คุณชอบอะไรที่คุณฟังแล้วเบาสบายอย่างเงี้ยนะคะสรรหาให้กับตัวเองค่ะให้อาหารใจตัวเองบ้างความสุขความสบายใจตรงนั้นทางสิ่งที่อาจารย์ที่ครูเก่งศรัทธานะคะอาจารย์เปิ้ลอาจารย์ปูครอบครัวบ้านสายสวรรค์สายสวรรค์ที่ครูเก่งจบหลักสูตรบ้านนั้นมาแล้วค่ะทั้งเรื่องของการสั่งจิตโปรแกรมจิตต่างๆครูเก่งเชื่อมั่นครูเก่งศรัทธานะคะพอครูเก่งเชื่อมั่นศรัทธาแล้วเอาลงมาเอามาปฏิบัตินะคะมันทำให้ครูเก่งรู้สึกว่าเออชีวิตมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะเออมันมีความสุขกับสิ่งที่เรามีนะคะมันรู้สึกว่าตัวเองรวยในสไตล์ตัวเองสำเร็จในสไตล์ตัวเองแล้วนะวันนี้ถามว่ายังต้องไปต่อไหมยังต้องไปต่อค่ะจริงๆความรวยของเราเรารวยรอยยิ้มรวยเสียงหัวเราะรวยความสุขรวยการให้รวยการแบ่งปันนะคะรวยคำพูดดีๆรวยคำพูดบวกรวยคำให้กำลังใจผู้คนนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะแล้วเรารวยความสุขโดยเฉพาะความสุขบริหารให้ได้ค่ะความสุขเท่ากับความสำเร็จค่ะความสุขเท่ากับความสำเร็จ อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะครูเก่งไปฟังไลฟ์ของของ อาจารย์เข้าไปฟังครูเก่งฟังไม่จบหรอกนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะครูเก่งไปฟังถึงขั้นที่ว่าคำพูดนี้พอดีเลยนะคะบ้านอาจารย์บัณฑิตนี่จะให้คำนิยามของความสุขเท่ากับความร่ำรวยนะคะ ความสุขเท่ากับความร่ำรวยค่ะ นะ บ้านสายสวรรค์นี่จะเป็นความสุขเท่ากับความสำเร็จค่ะ อ่านิยามเอาค่ะ เห็นไหมคะว่าครูบาอาจารย์คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะเน้นคำว่าความสุข นะคะเพราะอะไรครูเก่งเองก็เลยเอามาดูการใช้ชีวิตของเรา เอามาดูการใช้ชีวิตของคนรอบข้าง มันมีเคสหนึ่งค่ะที่แบบเออครูเก่งฟังแล้วเออมันจริง ความสุขเท่ากับความรวย ความสุขเท่ากับความสำเร็จ เคสที่เจ้าของตลาดที่เขาฆ่าตัวตาย เขารวยมากค่ะ ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยค่ะ บ้านหลังใหญ่ค่ะหรูหราหมาเห่ามากนะคะรถหลายคันค่ะ วันหนึ่งเขาฆ่าตัวตาย เห็นไหมคะ นี่คนรวยทำไมมีการฆ่าตัวตาย คนรวยทำไมมีการแข่งแย่งชิงสมบัติล่ะคะ ก็เพราะเขาไม่รู้จักวิธีการบริหารความสุขกับสิ่งที่เขามีไงคะ เห็นไหม ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าความสุขเท่ากับความรวย ความสุขเท่ากับความสำเร็จหรอคะ ใช่ไหมอ่า คนรวยที่แท้จริงจำไว้ค่ะ เห็นไหม เขาบริหารชีวิตในครอบครัวไม่ได้ มันก็เกิดความเครียดนะคะ เกิดเรื่องดราม่าเกิดขึ้นจนวันหนึ่งนะคะ คิดอะไรไม่ออก ยิงตัวเองฆ่าตัวตายค่ะ จริงๆนะคะ อันนี้คือเป็นเคสตัวอย่างที่ครูเก่งแบบเออรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ พอเรานึกถึงความสุขเท่ากับความสำเร็จ ความสุขเท่ากับความมั่งคั่งร่ำรวย ครูเก่งก็เลยเอามาหยิบยกเป็นตัวอย่างนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ พอเราแบ่งปันเรื่องราวดีๆตรงนี้ เอาเป็นว่าไม่ต้องเชื่อกัน คุณห้ามเชื่อครูเก่งนะ คุณต้องเอาไปบริหารชีวิตตัวเอง ให้มีความสุขที่สุดในสไตล์คุณ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบที่การเปรียบเทียบเท่ากับลดทอนคุณค่าในตัวเอง การเปรียบเทียบเท่ากับการบวกเทียม วันนี้เราไม่บวกเทียมนะคะ จงดูตัวเองสังเกตตัวเอง คนเมื่อวานเป็นยังไง วันนี้มันดีขึ้นในระดับไหนนะคะ เปรียบเทียบกับตัวเองไม่เป็นไร คนที่คุณอยากประสบความสำเร็จ มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบเขาดูเขาเป็นแรงบันดาลใจค่ะ ไม่ต้องไปอิจฉาชีวิตใคร ไม่ว่าใครก็ตาม ครูเก่งเชื่อว่า เขาต้องเจอบททดสอบทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าคนที่มั่งคั่งร่ำรวย คนที่ประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ตาม เขาก็ยังต้องไปต่อ ยังต้องเผชิญด่านเคาะในสิ่งที่เขาเคยทำมา ครูเก่งเชื่อว่าทุกคนนะคะ มีเรื่องที่จะต้องเคลียร์นะคะ ไม่ว่ารวยล้นฟ้าแค่ไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ไหนก็ตาม ครูเก่งเชื่อทุกคนมีบททดสอบ ทุกคนมีเรื่องที่จะต้องเจอ อ่า ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราเช่นเดียวกัน เราก็ต้องเจอบททดสอบ เราก็ต้องเคลียร์ตัวเองเช่นเดียวกันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อย่าอิจฉาชีวิตใครค่ะ บริหารความสุขของตัวเองซะนะคะ ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวรูปแบบหรือของการใช้ชีวิตมันจะดีเองค่ะ เดี๋ยวอนาคตมันดีเองค่ะนะ จัดการตัวเองนะคะ แล้ววันนี้คนร้อยคนก็มองเราร้อยแบบนะคะ เหมือนเมื่อเช้าครูเก่งได้แบ่งปันธรรมะไป เราทำอะไรถูกใจทุกคนมันไม่ได้ใช่ไหมคะอ่า เดี๋ยวทำสิ่งนี้ถูกใจคนนี้คนนี้ก็ไปนินทาว่าร้ายเราว่ากล่าวเราเห็นไหมคะเราทำดีไม่ใช่ว่ามันจะถูกใจทุกคนเสมอไป มันมีคนที่อิจฉาเรา เออ มันทำได้เว้ย ไอ้นี่มันเก่งเว้ย เออ วันนี้มันเกิดใหม่แล้วเว้ย มันคิดใหม่ พูดใหม่ ทำใหม่ มันก็ประสบความสำเร็จ เออ บางคนอิจฉาเรากลัวเราได้ดีกว่านะคะ เห็นเราชอบเจาะจงมองหาแต่จุดที่จะด้อยค่าเรา ลงไปให้ต่ำกว่าตัวเอง กดลงไปให้ต่ำกว่าตัวเองค่ะ มองคนพวกนี้ให้ออกค่ะ ไม่ต้องไปตอบโต้สงสารเขาค่ะนะ สงสารเขาถ้าคุณโดนกดนะ เอาจริงๆนะคะ หรือถ้าคุณโดนนินทาใส่ร้ายนะคะ การที่เขานินทาเราเขาก็มองจุดบอดของเราพยายามกดเราให้ต่ำกว่าคนคนนี้นะคะ มีอะไรอยู่ในใจกับเราอยู่ค่ะนะ ไม่ต้องไปตอบเขาค่ะ ไม่ต้องไปโต้ตอบนะคะ ใดๆทั้งสิ้น สุขต่อไปความสุขจะทำให้คุณชนะทุกสิ่งอย่างค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ครูเก่งไปแล้ว เป็นไงคะไลฟ์สดของครูเก่งณวันนี้สดชื่นแจ่มใสไหมคะ แล้วก็ใครอยากเลี้ยงกาแฟสไตล์การพูดครูเก่ง บัญชีกาแฟครูเก่งปักหมุดไว้เรียบร้อยนะคะ ใครอยากสนับสนุนสื่อเออครูเก่งพูดดีนะคะ อยากให้ค่าเครื่องสำอาง อยากเลี้ยงกาแฟครูเก่งแก้วละยี่สิบบาทห้าสิบบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านยินดีค่ะ ธนาคารกรุงเทพ ห้าสี่ศูนย์ ห้าเก้าเจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์สี่ นะคะ โอนได้เลยค่ะ ยินดีรับทุกความรักที่คุณจะมอบให้ครูเก่งได้นะคะ ส่วนครูเก่งมีความรักให้คุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีรักทุกคนค่ะ สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะจำไว้ค่ะ คุณคือของดีที่หายาก คุณเก่ง คุณฉลาด มีความสามารถสูงนะคะ ไม่งั้นเราไม่มาเจอกันจำไว้ผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะสำหรับวันนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูเก่งขอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่าคุณยุพินนะคะที่สั่งอ่ายาสีฟันนะคะครูเก่งทำอีกอาชีพหนึ่งนะคะทำการตลาดออนไลน์ขายสินค้านั่นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากใช้ยาสีฟันสมุนไพรหยดทิพย์ สั่งครูเก่งได้เลยนะคะ ใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นหนึ่งเดือนนะคะ ใช้ได้อ่าหนึ่งหลอดนะคะ ถ้าคุณใช้คนเดียวนะ สามเดือนค่ะสามเดือนค่ะ ลดน้ำลายเหม็นบูดค่ะนะคะทำให้กลิ่นปากของเราหอมสดชื่นนะคะอ่ะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆพลังงานความรักนะคะ ขอบคุณทุกไอคอน ขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์ ขอบคุณค่ากาแฟค่ะ ขอบคุณการสนับสนุนสื่อนะคะ ยินดีส่งมอบพลังงานความรัก ยินดีส่งมอบกำลังใจถึงทุกคนค่ะ ไม่มีใครมีกันอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดเข้ามาบ้านนี้ค่ะกำลังใจสู่ความสำเร็จรักค่ะ และปรารถนาดีนะคะ คุณทำได้สู้ๆนะคะ ไม่ว่าเจออะไรผ่านสบายง่ายทุกเรื่อง ผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะ บ๊ายบาย รักค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปไหมเอ่ย <laughs>